มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ กรรมฐาน ตจะปัญจกรรมฐาน หรือกรรมฐานซึ่งมีหนังห้าแทนที่จะยกเอาอาการ32มาหมด ก็ยกมาเพียง5อย่างง่ายๆคือ เกสา ผม โลมา ขน นขา เล็บ ทันตา ฟัน และตะโจ หนัง เมื่อพิจารณาอาการทั้ง5อย่างนี้แล้ว เห็นปฏิกูลที่พึงเกลียด และพิจารณาให้ลึกซึ้งถึงแก่นแท้ มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา จะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เป็นอันขาด เคยผมดกปกไหล่เงางาม ก็กลับกลายเป็นขาวโพลน และร้อมแรมเป็นต้น สิ่งที่จะเจริญภาวนากรรมฐานอันดับแรกนั้น ก็5สิ่งที่น่าเกลียด จะต้องพิจารณาก่อน นานสิงคารนั่งพิจารณาอยู่นานแล้วใต้ผาเงิบ ที่มีน้ำหยดไหลมาจากเบื้องบน ในอันที่จะตัดผม โกนหนวดเครา นุ่งห่มหนังสัตว์ เพราะก็เคยบวชพระมาแล้ว ย่อมพิจารณาได้ลึกซึ้ง แต่แล้วก็เปลี่ยนใจ เอาละเอาละเราอยู่ในสภาพของคนธรรมดาแบบนี้ดีกว่า ไม่ต้องพิจารณาแต่จะปัญจกกรรมฐานก็ได้ คนเราถ้ามุ่งมั่นอย่างแน่วแน่แท้จริงแล้วล่ะก็ จะต้องสำเร็จได้ นุ่งเหลืองห่มเหลืองแท้ๆ ก็ยังไม่สำเร็จอะไรสักอย่าง แถมพาลูกเมียผู้อื่นหนี ทั้งยังครองผ้าเหลืองก็มีถมเทไป เราออกป่ามาเพื่อตั้งใจแน่วแน่ ในการฝึกพระธรรมคัมภีร์ และบทคาถาอาคม เราจะเจริญรอยตามท่านอัครสาวกเบื้องซ้าย แต่เราไม่บังอาจวัดรอยเท้าท่าน คนเหล่านั้นอาจทำตามท่านได้ไม่ผิด แต่จะตามท่านทันหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คาถาอาคมนั้นเราชอบร่ำเรียนมาสมัยเป็นพระอยู่วัดมหาวันมาแล้ว แต่ไม่สำเร็จอะไรมากนัก เพราะสมาธิบารมีเรายังไม่ถึง เราจะภาคเพียรไปตลอด และเราจะอุทิศชีวิตนี้กับพระธรรมคัมภีร์ ตลอดจนคาถาอาคมต่างๆ พุทธพจน์ ตรัสไว้ว่า เทวานะอิสันติ ปุริปะรักกะมัสสะ แปลว่าคนที่ภาคเพียรไม่หยุด เทวดาก็ยั้งความเจริญเขาไม่อยู่ แต่วันสองวันนี้ ทำไมใจเราตุ้มๆต่อมๆยังไงบอกไม่ถูก ไม่มีสมาธิเอาเสียเลยนะ ชายหนุ่มในชุดนุ่งขาวห่มขาวรูปงามถอนใจเฮือกเฮือก เพราะเขามุ่งมั่นที่จะเรียนคาถาต่างๆให้ขลังมีฤทธิ์บารมีเพื่อจะได้ช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากลำบากกายใจ ถ้ามีโอกาส สิงคารนั่งใต้ผาหินกลับร้อนรุ่มราวไฟสุม ทั้งที่เย็นเหยียบแทบจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว จึงออกมาเดินข้างนอก ในนิวาสถานที่เขาแผ้วถาง เขาแหงนดูจันทร์ลอยเด่นเหนือยอดดอย ต้นฤดูหนาวเช่นนี้ท้องฟ้ามักแจ่มใสเพราะไร้เมฆฝน เฮ้อ ถอนใจเฮือกหนึ่งออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เราทำไมถึงได้ร้อนรุ่มเช่นนี้หนอ อากาศก็เย็นปานน้ำแข็ง ก็คงเป็นอย่างที่คนเฒ่าคนแก่ว่า3 วันดี4 วันอึดอัด 8 เดือนแล้วสินะ ที่เราอยู่อย่างสันโดษเดียวดายจนชาชินแล้ว เราคงจะฝังกายาในพระนาลีแห่งนี้ หรือที่ไหนๆก็ได้ ความสุขอื่นใดเท่าความสงบไม่มี พุทธองค์ตรัสไว้จริงแท้หนอ จากนั้นหนานหนุ่มผู้ปรงใจกายเพื่อป่าและป่าก็กลับเข้าไปในผาเงือบอีกครั้ง แล้วนั่งสมาธิ ขจัดจิตตวิการอันขุ่นครัก จนกลายเป็นจิตตวิสุทธิ์อันผุดผ่องจนได้ในเวลาเกือบรุ่งสาง แล้วเจริญคาถาพระโมคคัลลานะ อันเป็นคาถาบูชาอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เจริญด้วยฤทธิบารมี เพื่อคุ้มครองตัวเองและปราบเหล่ามาร นะโมพุทธายะ โมคัลลานัน จะมหาเถโร อิทธิมันโตอานุภาเวนะ เชยสิทธิเม เช้าวันนี้คณะค้นหาฮอตกเดินตามพรานสาวด้วยอาการปลอดโปร่ง เพราะหลับกันมาตลอดคืนถึง10 ชั่วโมง นับเป็นการพักผ่อนที่ยาวนานกำลังวังชากลับคืนสู่ทุกคน หม่อมราชวงศ์พิชานันท์ก็เดินเหินเป็นปกติ น่องขวาไม่บวมเป่งแต่อย่างใด จะเป็นเพราะโดนไม่มากหรือได้เสลดพังพรยอดสมุนไพรดับพิษของอสรพิษ หรือพรานสาวดูดเลือดออกหมดทันท่วงที เหลือจะเดาทั้งหมดได้ นกยูงพาคณะทั้งหมดตัดขึ้นม่อนดอยข้างหน้า ม่อนก็คือดอยลูกย่อมย่อม ปีนกำลังพอดีพอดีไม่เหนื่อยจนเกินไป ม่อนแห่งนี้เป็นป่าโปร่งแต่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเป็นระยะระยะ กิ่งก้านสาขาแต่ละต้นแผ่กว้างบ่งบอกว่าดินดีแน่นอน นกยูงวันนี้หวังว่าเราคงได้พบของประหลาดประหลาดอีกนะจะได้ทัศนศึกษาไปด้วย คิดว่าแบบนั้นค่ะอาจารย์ พรานสาวบอกกับธนูทองโดยไม่ยอมเหลียวหลัง อุมาพรก็เช่นกันรีบเอ่ย อยากดูของป่าที่แปลกๆที่สุดถ้าพบต้องทัศนาหน่อยนะนกยูง ค่ะ อาจารย์ครับไอ้ชนิดที่วิ่งป่าราบอย่างเมื่อวานไม่ขอบ้างหรือครับ แบบนั้นนายขอคนเดียวเถอะเล็กฉันไม่เอาด้วยหรอกฉันต้องการรู้เรื่องราวของป่าให้มากๆเพื่อจะได้เอาไปสอนนักศึกษาและนี่เป็นโอกาสทองแล้วเสียดายเมื่อวานลืมถ่ายรูปเพราะมัวตะลึง ยังไงแล้ววันนี้ต้องถ่ายรูปไว้ให้ได้ถ้าเจอสิ่งแปลกๆอาจารย์สาวพูดยังไม่ทันขาดคำ พรานสาวหยุดเดิน ทุกคนหยุดตาม ดูนั่นค่ะ นกยูงชี้มือไปบนคาคบไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งสูงเพียง2 เมตรกว่าเท่านั้นสำหรับง่ามไม้นั้น สิ่งหนึ่งขดตัวเป็นวงกลม ชูคอจ้องมองลงมาที่คณะค้นหาหอตก แลบลิ้นสองแฉกแผลบๆเอ๊ะงูอะไรอีกล่ะเนี่ย อุมาพรรีบถามเตรียมกล้องถ่ายรูปแบบกระทัดรัดด้วย บ้านฉันเรียกงูไก่แต่ที่นี่เรียกอะไรไม่ทราบค่ะ งูไก่ อาจารย์สาวหันมาย้ำ ค่ะ ทำไมเรียกงูไก่ล่ะ ธนูทองจ้องจะถามอยู่แล้ว เพราะมันฟักไข่เหมือนไก่นะสิคะ ที่มันขดอยู่นั่นจะต้องมีไข่ไม่น้อยกว่า20 ฟอง เป็นไข่เหนียวแบบไข่งูทั่วไป ไม่เหมือนไข่งูตกโตเมื่อวานหรอกค่ะ ฮะ มันกำลังฟักไข่เหรอนกยูง ค่ะ ไอ้ยา ธนูทองร้องเป็นเจ๊กจีน งูอะไรกันเนี่ย ขึ้นไปฟักไข่บนง่ามไม้ ลำพังฟักไข่อย่างงูเห่าก็นับว่าแปลกอยู่แล้ว นี่เล่นขึ้นไปฟักไข่บนง่ามไม้ ไก่จ๊ะ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะ พระเดชพระคุณงูชื่อเหมือนคุณด้วยสิ แต่ผมขออย่างเดียว เวลามีลูกกับผม อย่าดันขึ้นไปแห่กล่อมบนยอดไม้ เอ้ย ง่ามไม้งี้เลยนะ ผมจะบ้าตายเสียก่อน อาจารย์อย่าถ่าย ช้าไปเสียแล้ว อุมาพรกดชัตเตอร์แวบ แล้วหันมาถามพรานสาว ห้ามทำไมเหรอ นกยูงไม่มีเวลาอธิบายเสียแล้ว เจ้างูไก่ตัวนั้นซึ่งชูคอจ้องดูคนอยู่แล้ว พอแชะไฟวาบขึ้นเท่านั้น มันพุ่งเหลาลงมาที่แชะทันที อาจารย์หลบ โอ้ย อุมาพรร้องลั่น กลิ้งกระเด็นไป3 วา เมื่อเจอลูกถีบอันรวดเร็วหนักหน่วงสุดแรงเกิดของนกยูง งูไก่ตัวนั้นพุ่งเหลาลงมาแทนที่อุมาพร พร้อมทั้งอ้าปากงับ แต่ก็งับถูกต้นไม้เล็กเข้าเต็มรัก อีสาวบ้านป่าเตะงูไก่ตัวนั้นเต็มแรง เสียงดังขนาดหนัก เพราะตัวเท่าแขนผู้ใหญ่น้องๆงูเหลือม แต่ไม่ยาวเท่า จากการที่ตัวมันใหญ่น้ำหนักมากนี่เอง นกยูงจึงเตะมันไปไม่ไกล ประกอบกับตัวมันยาวเกือบจะ2 วา มันจึงกระเด็นหวือไปพาดรัดต้นคอร้อยเอกสรยุทธเข้าอย่างจัง โอ้ย ช่วยด้วย งูรัดผม นายทหารหนุ่มร้องลั่นโดยอัตโนมัติ เต้นเร่าเร่ากระชากงูฟักไข่บนง่ามไม้ออกจากตัว แต่ไม่พ้น เพราะงูเองก็จะหนีเพราะตกใจและเจ็บขนาดหนัก งูไม่เหมือนสุนัข ยิ่งเจ็บมันยิ่งคิดจะหนี ถ้าเป็นสุนัขแล้วก็ยิ่งเจ็บยิ่งปรีเข้าใส่ สุนัขจนตรอกอันโด่งดังนั่นไง ธนูทองกับอุมาพรวิ่งหน้าเริดไปแล้วเช่นเดียวกับสองคนขับรถใส่เกียร์มาเพราะชักรู้เกียร์นี้แล้วสืบเนื่องจากเมื่อวาน หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันนั้นไม่ยอมหนี เพราะเป็นหัวหน้าคณะที่ต้องรับผิดชอบลูกน้องทุกอย่าง จึงเข้ากระชากหางงูออกจากการพันคอนายทหารหนุ่มด้านหลัง โอ้ย ร้อยเอกสรยุทธก้นจ้ำเบ้าร้องเสียงหลง ก้นกบแทบพัง งูไก่ก็ยังไม่พ้นคอสรยุทธอยู่ดี เพราะมันก็จะหนีแต่คนก็เอะอะเอะอะแถมเข้าดึงถึงมันอีก มันจึงงุนงงไม่รู้จะไปทางไหนดี เลยพันคอนายทหารเข้าไปสองรอบ คุณหญิงอย่ากระชากหางมันปล่อยฉันจัดการเอง พรานสาวตะโกนบอกเสียงดังทิ้งไรเฟิลแล้วเข้าคว้าคองูอย่างอาจหาญ โอ้ย พรานสาวกลับร้องลั่นสะดุ้งเฮือกเพราะเจ้างูไก่กัดหมับเข้าตรงข้อมือ นกยูง พิชานันร้องลั่นเพราะเห็นถนัดชัดตาว่าพรานสาวโดนงูประหลาดกัด ทว่านกยูงไม่ยอมปล่อยคงบีบคองูออกแรงเต็มที่ พร้อมทั้งบอกคนทั้งสองเสียงรัวเร็วปรือ หักก้นมันเร็ว ถ้าเป็นคนบ้านป่านาดอนหรือพรานไพรแล้วก็ คำว่าหักก้นงูเป็นที่รู้กันจะกระทำทันที แต่นี่เป็นชาวกรุงทั้งหมดแถมอยู่ในรั้วในวังคงไม่รู้จักก้นงูแน่ๆเพราะตัวยาวไปตลอดถ้าเป็นหมูหมากาไก่แล้วก็จะอยู่เมืองไหนรู้จักก้นสัตว์เหล่านั้นแน่ๆ และคงไม่อุตริไปหักคอหักก้นมันหรอก ที่ไหนเป็นก้นมันล่ะนกยูง ราชสกุลสาวสวยถามเสียงรัวเร็วปรือ ดูที่ท้องใกล้จะถึงหางหักมันเร็วเข้า บอกเสียงรัวกัดฟันแน่นราวกับชายชาตรีสองมือยังกำคองูแน่นอยู่ งูนั้นเล่าก็อ้าปากโดยอัตโนมัติแดงฉานอยู่ พี่ชานันคว้าหางงูอย่างไม่เกรงกลัวใดๆอีก ยกขึ้นดูเห็นรูก้นมันจริงๆด้วย แต่ก็เกิดปัญหาจนได้ถามรวดเร็ว หักยังไง หักพับไปด้านหลัง เท่านั้นเองพิชานันออกแรงหักก้นงูแบบพับหลังตามคำสั่งของนกยูง เสียงดังคล้ายๆข้อเคล็ดหรือกระดูกลั่น จากนั้นงูร้ายก็อ่อนแรงลงสั่นระริกหัวตกนกยูงกระชากออกจากคอนายทหารหนุ่ม ซึ่งหน้าเขียวเป็นพระอินทร์หัวหน้าเทวดายืนโงนเงนโงนเงนอยู่ พรานสาวใจถึงเหวี่ยงงูไก่เข้าป่า แต่ก็ไปไม่ได้ไกลเพราะตัวมันยาวและใหญ่น้องๆงูเหลือม พิชานั้นกระโดดเข้าหานกยูงโดยผ่านหน้าสรยุทธซึ่งยืนหน้าตื่นตระหนกขนาดหนักไปเสีย เธอโดนงูกัดนะนกยูง เอ่ยเสียงรัวสถาน นกยูงถลกแขนเสื้อยีนฟอกขึ้น เห็นเป็นรูเดียวมีเลือดไหลออกมา พรานสาวรีบดูดเลือดที่บาดแผลตัวเองทิ้ง จนแดงฉานไปหมด เป็นไงบ้าง หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันถามอีกอย่างเป็นห่วงสุดขีด ไม่เป็นไรค่ะ งูไม่มีพิษใช่ไหม มีค่ะ มีมากๆด้วย อ้าว แล้วเธอทำไมไม่เป็นอะไร คืองี้ค่ะคุณหญิง มันเป็นงูที่ดุร้ายว่องไวมาก ยิ่งตอนฟักไข่ยิ่งดุร้ายเป็น2 เท่าของเวลาปกติ แต่มันมีข้อเสียตรงที่สายตาไม่เอาไหน พออาจารย์อุมาพรถ่ายรูปโดนแสงเข้าตา มันพุ่งเหลาฉกทันที ฉันถีบอาจารย์กระเด็นไป มันงับเอาต้นไม้เล็กๆ เปลือกนุ่มนั่น แล้วปล่อยพิษใส่ต้นไม้จนหมด แถมเขี้ยวหักไปอันนึงด้วย พอฉันโดนจึงไม่เป็นไร แต่ก็เจ็บพอๆกับโดนหนามตำเท่านั้นเองค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เธอโชคดีมากนะนกยูง ที่มันปล่อยพิษใส่ต้นไม้ไปก่อน ไม่งั้นต้องแย่แน่ๆเลย ว่าแต่ทำไมมันดุร้ายเช่นนี้ อสรพิษทุกชนิดดุร้ายทั้งนั้นค่ะ โดยเฉพาะยามผสมพันธุ์และไข่ ยิ่งกกไข่ยิ่งไปกันใหญ่ คุณหญิงดูเปลือกไม้นั่นสิคะ หาเปลือกไม้ไหม้เชียวเหรอเนี่ย ราชสกุลสาวสวยถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเหลียวไปมองต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้เปลือกอ่อนนุ่ม เวลานี้ไหม้คล้ายโดนน้ำกรด ร้อยเอกสรยุทธหายใจหอบถี่ ถ้าคุณไก่ไม่ถูกนกยุงถีบกระเด็นมีหวังไหม้ไปทั้งตัวแน่ๆน่ากลัวที่สุดเลย พิชานันปากคอสั่น ทำไมมันไม่กัดฉันล่ะนกยูง สรยุทธถามเสียงเหนื่อยหอบไม่หาย งูไม่เหมือนหมาพอมันโดนเจ็บๆมันจะหนีท่าเดียวหมานั้นถ้าเจ็บแล้วจนตรอกมันจะสู้สุดฤทธิ์ผู้กองเลยไม่โดนมันกัด เพราะฉันเตะมันสุดแรงตอนที่เขี้ยวมันค้างจมอยู่เปลือกต้นก่อ เป็นเช่นนี้นี่เอง นกยูงพวกนั้นหายไปเลยทำไมไม่อยู่ช่วยกันนะ หม่อมราชวงศ์พิชานันว่ายังไม่ทันขาดคำก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อธนูทองวิ่งหน้าตั้งกลับมาตามติดด้วยอุมาพร ช่วยด้วยงูบนต้นไม้มันเลื้อยดักหน้าพวกเราเต็มไปหมดแล้วช่วยด้วย นกยูงช่วยด้วยงูไก่มันเลื้อยลงมาไล่เรา พรานสาวขยับไปรับต้องตาเหลือกลานเพราะตามข้างหน้าที่คนทั้งสี่วิ่งกลับมา งูไก่เลื้อยลงมาจากต้นไม้นับสิบตัวไล่คนทั้งสี่ แต่ก็โชคดีอยู่หน่อยที่มันเป็นงูสายตาสั้น ใช้ไม้ทุบมันเร็ว นกยูงสั่งออกไป ร้อยเอกสรยุทธซึ่งแค้นเคืองงูไก่อยู่แล้วกระโดดคว้าไม้เหมาะมือได้อันหนึ่ง เขาไปรับหน้างูเหล่านั้นทันที ที่เลื้อยปราดปราดไล่ก้นเจิดกับเล็ก โอ้ ข้างหลังก็มี หม่อมราชวงศ์สาวสวยร้องลั่นเมื่อได้ยินเสียงข้างหลังดังซาด ก็หันขวับไปดูพบงูไก่จอมดุร้ายเลื้อยลงมาจากต้นไม้ คุณหญิงทุบมันเร็วสายตามันไม่ค่อยดี พรานสาวสั่งเสียงก้อง เท่านั้นเองพิชานันก็คว้าไม้จัดการงูตัวแรกที่พุ่งปราดเข้ามาซึ่งพุ่งไม่ค่อยจะตรงตัวคนนักเนื่องจากเป็นงูที่สายตาไม่สู้ดีเช่นที่นกยูงบอก เสียงดังผวผะหลายเสียงโดยทุกคนทำตามที่นกยูงสั่ง เวลานี้ทุกคนกลายเป็นนักกอล์ฟกันไปหมด หวดวงสวิงกันเอิกกระเลิกเสียงดังประหลาด ลูกกอล์ฟตัวยาวเฟื้อยชูคอแลบลิ้นสองแฉกแผลบๆแต่ละผัวลูกกอล์ฟเหล่านั้นจะหงายท้องกระเด็นหวือไปไม่ไกลเหมือนที่คนตีต้องการ นกยูงเห็นว่าเจิดกับเล็กตีงูไม่ถนัดเพราะเป้หลังใหญ่จึงตะโกนบอก สองคนนั้นวิ่งไปทางซ้ายมือเร็วไปรอข้างหน้าม่อนดอยโน้น คนขับรถของพี่ชานันทั้งสองไม่รอให้เตือนซ้ำทิ้งไม้ทันทีวิ่งอย่างทุลักทุเลโดยไม่ยอมปลดเป้ไปตามเส้นทางที่นกยูงบอก โอ้ยทางนี้ก็มี เจิดหยุดกึกร้องลั่นเมื่อเจองูไก่เลื้อยเข้าใส่ บางตัวก็พึ่งลงจากต้นไม้คนทั้งสองจึงกลับหน้าเป็นหลังวิ่งเข้ามาสมทบคณะ เล็กรีบบอกเสียงกระหืดกระหอบรัวเร็ว นกยูงเราถูกล้อมไปหมดแล้ว ชิบหายแล้วงูบ้าพวกนี้มันอะไรกัน พรานสาวสบถเป็นครั้งแรกใช้สมองอย่างหนักในอันที่จะพานายจ้างให้รอดพ้นความหายนะได้ยังไง แม้งูไก่พวกนี้สายตาจะแย่มองอะไรไม่ค่อยจะตรงเป้านักแต่จำนวนมันมากมายขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าที่นี่คือ ม่อนอสรพิษโดยแท้จริง โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ